สำหรับใครที่ชื่นชอบและติดตามผลงานของช่อง Bigbosswtf มาอย่างยาวนานนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากเรื่องราวของเกมฟุตบอลนะครับผมหรือเรื่องราวฟุตบอลเนี่ยก็สามารถไปกดติดตามในช่องใหม่ของผมได้นะครับคือช่อง Big Boss นั่นเองนะครับตามไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและกันนะครับเจอกันครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกม FIFA 22 เช่นเดิม ล่าสุดนะครับแฮร์รี่แม็กควายโบกมือลาแมนยูซบกับเชลซีเรียบร้อยด้วยค่าตัวที่เอาจริงๆขาดทุนนะครับ เพราะว่าแมนยูขายได้ในราคา 45 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ก็หั่นครึ่งนะฮะเกินครึ่งมานิดนึงสำหรับแฮร์รี่แม็กควายแต่ก็ถือว่าได้เป็นการเปลี่ยนถ่ายทีมสักทีนะกัปตันแฮร์รี่ออกไปแล้ว ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยกองหลังของเราเนี่ยมันแบบ มีปัญหาหนักๆมากๆครับคือแฮร์รี่แม็กควายไม่อยู่แล้ว1เอริกบายี่ ยืนหนึ่งอยู่คนเดียวฟิลโจนสำรองที่เรามีเทเดนเมงกี้นะฮะรวมถึงตอนนี้เนี่ยราเฟลวารานไม่อยู่ครับเจ็บไปประมาณ3เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาเซนเตอร์ตัวใหม่เข้ามาตอนนี้แหละผมปักหมุดไว้1คนแล้วเป็นกองหลังพันดุชนแหลกเรียกว่าเป็นคนที่เล่นบอลหนักนะฮะแต่ว่าเข้าบอลได้ชัวร์มากๆแล้วเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูอย่างหนาหูแต่ก็สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ลงเอยกับแมนยูฮะวันนี้ก็เรามีเงินถุงเงินถังนะครับมีงบประมาณที่เยอะมากๆนะครับ200กว่าล้านปอนด์เราจะไปดึงเขาเข้าทีมนั่นก็คือทางด้านของ มัตไตเดลิชนั่นเองครับผมกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์นะฮะของยูเวนตุสนะครับราคาค่อนข้างแพงนะเริ่มต้นที่64ล้านปอนด์แต่ทีนี้เนี่ยเราจะลองไปต่อราคากันดูครับสำหรับมัตไตเดลิชนั่นเองเอาล่ะไป ผมว่าราคาไม่น่าจะต่ำกว่า80ล้านน่ะแต่ถ้าลองคิดสภาพนะคือเราเคยซื้อแฮร์รี่แม็กควายมา80ล้านแล้วจะทุ่มมัตไตเดลิชมา80ล้านก็คงไม่แปลกนะมีอนาคตกว่าด้วยนะฮะเอาเลยครับมัตไตเดลิชโอ้โห ยูเวนตุสนะครับโอ้โห ขายในราคาอย่างกับกางเกงยีนนะครับ99นะ <laughs> ไม่ใช่99บาทนะ99ล้านโอ้โหยูเวนตุสเนี่ยครับใจเด็ดจริงๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อมาเนี่ยเป็นกองหลังแบบ อยู่ได้ยาวๆเนี่ยมัตไทเดลิสแล้วคู่กับวารานผมบอกเลยว่ามันแน่นอนผมขอต่อรองนิดนึงแล้วกันเหลือสักประมาณสัก85ล้านปอนด์สำหรับมัตไทเดลิส85ล้านปอนด์แล้วกัน99นี่แม่งโคตรแพงเลยนะ แต่ว่าอายุเขายังน้อยครับเอาละครับเรียบร้อยทางด้านของยูเวนตุสใจอ่อนนะครับลดมาให้เนี่ยครับโหเยอะมากๆครับเหลือ85ล้านปอนด์แล้วก็เป็นอันปิดดิวนั่นเองครับผม หุ้ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับตอนที่ซื้อแม็กควายมาเนี่ยราคาส่วนต่างกันไม่กี่ล้านเองนะ แต่ดูมีอนาคตกว่าแม็กควายเยอะนะฮะแล้วแม็กควายเนี่ยเพิ่งขายไปเกือบ50ล้านประมาณ45ล้านเอามาหักลบตรงนี้แสดงว่าเราเสียเงินจริงๆเนี่ยของมัตไทเดลิสเนี่ยคือประมาณ40ล้านเศษๆเองนะก็ถือว่าโอเคนะทุกคนผมว่าเป็นดีลที่คุ้มมากๆถ้าเทียบกับนักเตะที่เราขายไปหลายคนมากๆก็ถั่วๆกันเนี่ยก็บอกเลยว่า ไม่ได้ขาดทุนนะเอาเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญาแบบรวดเร็วเพราะเราต้องใช้เขาแบบรวดเร็วเพราะว่าราเฟลวารานเราเจ็บไป3เดือนนั่นเองครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปปิดดีลกับมัตไทเดลิสกันเลยแล้วกันนะครับจัดไป เอาละครับผมมาปิดดีลกันที่ร้านอาหารตรงข้ามโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นเดิมครับ มัตไทเดลิสนะครับก็แน่นอนว่าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่มหาศาลเนี่ยต้องเป็น crucial แน่นอน นักเตะตัวหลักของทีมแน่นอนนะซื้อมาเพื่อลงครับเซ็นสัญญายาวไปเลยครับ5ปีสำหรับนักเตะของมัตไทเดลิสโอ้โห5ปีนะในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับเขารับอยู่ที่เก่า 80,000 ผมว่าต้องขึ้นแสนได้แล้วแต่แสนเท่าไหร่ล่ะสัก135,000 ปอนด์แล้วกัน ประมาณสัก150,000แล้วกันสำหรับมัตไทเดลิสผมว่า ขยับขึ้นมาเกือบเท่าตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ให้โบนัสเล็กน้อยสำหรับการเก็บ clean sheet แล้วกันนะฮะเก็บ clean sheet ได้10นัดเนี่ยคุณจะได้เงินเพิ่มอีกประมาณ 250,000 นะ 200,000 นะครับโอเคสำหรับมัตไทเดลิสนะเราต้องการปิดดีลกองหลังคนนี้มากนะครับในอนาคตของทีม และก็เรียบร้อยนะครับผมคุยดีลกันแบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแบบง่ายดายสำหรับมัตไทเดลิสนะ อนาคตไกลจัดๆตรงนี้ อะไรครับผมและผมก็จำได้นะว่าจริงๆแล้วมัตไทเดลิสเนี่ยเขาอยู่พร้อมเขาอยู่ทันโรนัลโดที่อยู่กับยูเวนตุสด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวไม่ต้องสงสัยเลยมาอยู่แมนยูแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้รู้จักแน่นอน1คนคือโรนัลโด2คนคือทางด้านของ ดอนนี่ฟานดาเบกที่เคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนเฮ้ยอะไรมันจะลงตัวขนาดนั้นส่วนเบอร์ที่เราจะให้ใส่เนี่ยคือแทนแฮร์รี่แม็กควายแน่นอนนะเบอร์5ไปเลยจัดไป คือหน้าตารูปทรงเขาเหมือนกับว่าแบบเป็น Terminator นะแบบคนเหล็กอะทุกคนบอกเลยอะไรครับผมนัดต่อไปเราจะได้ดวลกับวูฟแฮมตันนะครับทีมอันดับที่16ของตารางนะตอนนี้เนี่ยเล่นมาทั้งหมด3นัด2นัดนะครับวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่อันดับที่16ของตารางยังไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นคิวที่เราจะต้องออกไปเยือนที่วูฟแฮมตันถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากลำบากนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนวูฟแฮมตันเนี่ยไม่ง่ายแน่นอน ส่วนมัตไทเดลิสครับก็เปิดตัวกับแมนยูเมื่อวันก่อนนี้ครับโดยการสวมเสื้อเบอร์ 5 แทนทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายนะครับโหถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะก็บอกเลยว่าวันนี้จะได้ลงตัวจริงแน่นอนแบบไม่ต้องซ้อมกันเยอะแยะมากมายเพราะว่ากองหลังเราขาดอยู่นั่นเอง อะไรครับผมวันนี้เปิดตัวครั้งแรกครับเป็น First Impression นะครับของมัตไทเดลิสครับ กองหลังค่าตัวสถิติของแมนยูนะตอนนี้นะครับย้ายมาเป็นสถิติแทนของแฮร์รี่แม็กควายเรียบร้อยนะฮะวันนี้มาเยือนที่โมรินิวสเตเดียมนะครับของวูฟแฮมตันนะแมนยูเนี่ยยังไม่แพ้ใครครับแข่งไป3นัดชนะ2เสมอ1นะฮะ เพิ่งไปสะดุดเสมอนัดที่แล้วนะครับเนื่องจากตัวผู้เล่นของเราเนี่ยไม่ครบครันนะฮะความฟิตไม่พอก็นำทีมจับไม้จับมือครับโรนัลโดฮะ ตอนนี้เป็นทั้งกัปตันแมนยูแล้วก็กัปตันโปรตุเกสเลยฮะ ผู้มาเยือนอย่างแมนยูวันนี้ก็มาระบบ 4-1-4-1 ครับเปลี่ยนระบบกันเล็กน้อยฮะอารอนบิซาก้าเอริกบายี่มาไทในลิสแล้วก็ทางด้านของไบรดอนวิลเลียมครับตรงกลางเนี่ยมีคาวินฟิลิปนะฮะมีดอนนี่ฟานเดอร์เบกแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดส3ตัวรุกเนี่ยก็จะมีซานโชนะครับโรนัลโดแล้วก็แรดฟอร์ดมันก็จะคล้ายๆกับ 4-3-3 หรือ 4-1-4-1 ก็ได้นะครับแล้วแต่ formation การยืนสูงหรือต่ำมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าแน่นอนก็ขยับเพิ่มกลางมาอีกหนึ่งคนครับเพื่อความสมดุลของทีมเอาละครับเกมจะเริ่มนะครับเขี่ยบอลก่อนเลยที่เจ้าบ้านครับ แมนยูก็ลงมารับกันต่ำครับ เอาแล้วตรงนี้ช้าไปไม่รู้จะส่งให้ใครคาวินฟิลิปออกมา แล้วจะเตะมุมของแมนยูแบบรวดเร็วครับ4นาทีเปิดเข้ามาตรงนี้มันโล่งๆแล้วซานโชควิดเข้าไปเป็น 1-0 จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหภาพอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นนานเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูกขึ้นนำ จากลูก corner นะครับโอ้โหแมนยูปกติเนี่ยไม่เสีย corner เนี่ย ก็หม่งไปไหนไม่รู้แต่โอ้โหตรงนี้เนี่ยเปิดมาแม่นครับแล้วซานโชคนที่ตัวเล็กๆสอบอยู่ตรงนั้น แบบไม่คิดไม่คาดฝันอยู่แล้วแล้วก็แทงเข้ามาตรงนี้ครับโอ้โหหม่งแสกหน้าผู้รักษาประตูไปเลยครับวิสกาขนานเส้นมาแล้วซานโชตอกมาคาวินฟิลิปออกมาที่ซานโชโอ้หลุดมาดีเกินซานโชหลุดมาดีซานโชล็อกเข้ามาซานโชล็อกแล้วเปิดด้วยซ้ายจะชิปแต่ว่ามันเบาไปหน่อยและคาวินฟิลิปไปแย่งแล้วเป็นตั้งเตะครับ ได้ครองบอลต่อเนื่องกันทางด้านของวูฟแฮมตัน เดนดองเคอร์หลุดขึ้นมาอันตรายตรงนี้มาที่ด้านข้างเปิดเข้ามาตรงนี้ติดโอ้โหเดลิสช่วยได้ทันครับ แล้วบายี่ไปแซะลูเบนเนเวสแล้วบายี่ไปกระแทกอีกทีไม่ฟาวครับเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วจะได้สวนกลับและบูโน่แทงต่อให้โรนัลโดได้วิ่งแซงตรงนี้วิลลี่โบลี่ช้าไปหน่อยโรนัลโดหลุดขึ้นมาโรนัลโดยิงดีดเข้าไปเสาสองแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหเป็น 2-0 แบบรวดเร็วในการแทง ขึ้นมาของบูโน่เฟอร์นันเดสที่เฉียบจะจัดให้คริสเตียโนโรนัลโดได้วิ่งครับ โอ้แทงขึ้นมาดีจริงๆนะตรงนี้ แทงเข้ามาในช่องแบบโรนัลโดพร้อมวิ่งครับแล้วโรนัลโดใน1-1เลือกยิงเสาทางซ้ายครับ ดีดข้างเท้าด้านนอกก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ถ้าหลุดมา 1-1 แล้วเนี่ยโอกาสที่โรนัลโดจะพลาดเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะ และก็เป็น 2-0 แบบรวดเร็วเลยครับ ไบยี่กระโดดสาดขึ้นไปแล้วเกี่ยวมาได้ที่แรดฟอร์ดล็อกเข้าในแรดฟอร์ดส่งต่อให้โรนัลโดหลุดขึ้นมาโรนัลโดหลุดขึ้นมาแต่โคดี้ก็ตามอยู่โรนัลโดเปิดย้อนกลับมาแล้วซานโชยิงด้วยซ้ายติดบล็อกไปโอ้โหนิดเดียวเองครับ เปิดขึ้นมาครับเอาดักได้ที่ดอนนี่ฟาเบกดอนนี่ฟาเบกมาสวยครับโรนัลโดดอนนี่ฟาเบก ดอนนี่ฟาเบกออกขวามาแล้วคาวินฟิลิปได้กดเรียนๆโอ้โห โคตรคมตรงนี้เป็นการประสานงานแบบ จังหวะเดียวของแมนยูฮะ จากโรนัลโดส่งสู่ทางด้านของดอนนี่ฟาเบกและไหลต่อให้เพื่อนครับรู้ว่าเพื่อนจะต้องเติมมาทางด้านขวาไหลขึ้นมาแล้วโอ้โหยิงคมจัดคาวินฟิลิป กดเรียดๆนะตรงนี้ ออกมาด้านขวาแล้วกดเรียดจัดๆครับโอ้โห ยิงดีมากๆกันตรงนี้ ถือว่าเป็นแบบลูกเก่งเขาอยู่แล้วเรื่องการยิงไกลยิงแบบไซๆครับ แล้วบอลเรียดๆที่ผู้รักษาประตูลงไปยากอยู่แล้วครับ โอ้ครึ่งแรก 3-0 ไปแล้วครับบูโน่ลาร์กโอ้โหไม่รู้จะแก้เกมยังไงแมนยูขึงตั้งแต่ต้นเกมจนถึงบัดนี้เนี่ย 45 นาทีครบแล้วด้วยครับในครึ่งแรกตรงนี้ของแมนยูไนเต็ด แล้วอาดาม่าจะลงมาแล้วครับทุกคนโอ้โห ก็ต้องแก้เกมครับ ลืมไปเลยว่าอาดาม่ายังอยู่นะฮะเนี่ย แล้วบูโน่เปิดขึ้นมาเสาสองซานโชโล่งๆแล้วกดไปโอ้โหเป็นจังหวะที่เผลอของสองคนเหมือนนัดกันไว้เห็นซานโชเติมมาแล้วซานโชก็ยิงดีด้วยครับแต่ว่าโดนเซฟไปแบบ เสาแรกครับบูโน่แฟเดสชิปมาที่โรนัลโดตรงนี้หลุดมาแล้วยิงโอ้โห เห็นช่องกันสองคนครับโรนัลโดกับบูโน่ครับปูคาดถึงกันจริงๆอะ คือโรนัลโดเนี่ยวิ่งใส่สายซ้ายขวาดูครับสายไปสายมาแล้วเข้าช่องบูโน่ชิปไปโรนัลโดข้ามหัวมาแล้วกดด้วยซ้าย โอ้อะไรจะแม่นขนาดนั้นนะเป็น 4-0 ไปเลยครับโอ้วันนี้วูฟแฮมตันคงจะไม่ได้ชัยชนะไปอีกหนึ่งเกมแล้วโอ้แล้วยิงดีนะครับโรนัลโด แล้วเปลี่ยนเก็บตัวนะครับเป็นแม็กโทมิเนลงมาแทนคาวินฟิลิปที่เล่นดีมากๆครับส่วนดอนนี่ฟานเดเบกจะโดนเปลี่ยนออกเป็นคู่หูแม็กเฟสลงมาแล้วครับ บูโน่ครับแทงเข้ามาแล้วมาที่โรนัลโดหลอกมาที่โรนัลโดกดขวาตรงนี้โอ้โหแล้วแฮตทริกเหลือเชื่อ เป็นไปได้ครับโอ้โหยิงแบบยิงเป็นตุงจริงๆครับโรนัลโดอะ คือโรนัลโดเนี่ยเขาเป็นเหมือน false nine อะคือเขาไม่ใช่แบบ target man นะ จะลงมากลางสนามก็ลงก็จะสายออกซ้ายก็ออกก็แล้วแต่อารมณ์นะแล้วตรงนี้หลอกมาไม่โทมิเน่เนี่ยดึงตัวประกบให้แล้วโรนัลโดเนี่ยโอ้โหกดสุดติดยิงไปแบบโอ้โหไม่สามารถจะรับได้นะครับบอลแรงพุ่งมากๆครับโคตร OP ลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับแฮตทริกไปแล้ว เปโดเนโตแสงค่อนข้างจ้าตรงนี้เปโดเนโตจะฝืนเอาแต่ยังงัดมาได้ให้จอห์นนี่ออตโต้จอห์นนี่ออตโต้มาแต่ <laughs> ชนกับวิสก้าแล้วเป็นทุ่มเท่านั้นนะ ออกซ้ายไปทดเวลา3นาทีครับ ชิปขึ้นมา มงได้สวยครับบูโน่แฟนเดส บูโน่ข้ามฟากไปเลยแม่นหรือเปล่าตรงนี้ครับส่งถึงแต่ว่าหมดเวลาไปก่อนครับ 5-0 ครับโอ้โหเป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อเหมือนกันครับของแมนยูเต็ดและเป็นแฮตทริกฮีโร่ของคริสเตียโนโรนัลโดครับทุกคน และก็เรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหถือว่าวันนี้กดซะวูฟโงโหไม่ขึ้นเลย เป็นแต้ม3แต้มที่งดงามของแมนยูครับซานโชโรนัลโด3ลูกแล้วก็คาวินฟิลิปอีก1ลูกจากการยิงไกลนั่นเองฮะ เอาละครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่ามาต้าเนี่ยจะไม่อยากย้ายออกไปข้างนอกครับ โอเคงั้นผมจะเปลี่ยน mindset แล้วกันผมรู้สึกว่าโอ้อย่างน้อยมาต้าก็เป็นหนึ่งคนที่รักทีมนะ ผมไม่ขายแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ให้เขาอาจจะแบบไม่ต้องลงมากหรอกแต่ว่าไว้ลงบอลถ้วยนะครับผมว่าน่าจะดีกว่าอย่างน้อยก็เป็นเหมือนโค้ชอ่ะเป็น player coach อ่ะทางด้านของมาต้านะครับ ก็น่าจะดีนะครับโอเคจัดไปตอนนี้อยู่ในช่วงของการจะปิดตลาดนักเตะเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะเสริมใครเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็มีทีมไหนก็เสริมอะไรกันบ้างนะครับน่าจะดูเดือดทีเดียวเชียวครับตลาดรอบนี้ อาร์เซนอลนะครับเสริมคาร์เวิร์ดเลวินกับบัคคัมบูนะครับโอ้โหดุจะจัดนะขายลากาเซตกับโอบาเมยังออกไปแล้วนะครับโอ้โหเสริมดูเหมือนกันเสริม2กองหน้าเลยนะ แล้วก็ทางด้านของเชลซีครับเสริมอเล็กซานโดนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับขายรูดิเกอร์กับโควาซิชออกไปแล้วนะครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์ก็ได้ลากาเซตกับกุนโดกันแล้วก็เบลลอตติโอ้โหเลสเตอร์นี่เสริมดีแล้วไม่แพงด้วยนะ3ตัวแม่งไม่ถึง100 ล้านของจริงจัดลิเวอร์พูลครับเสริมวาร์ดี้โทนี่โครสแล้วก็ขายโกเมสออกไปนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรแมนซิตี้นะครับได้คิมเปมเป้นะครับกับทางด้านของวาสเกสมาขายลาป๊อกกับกุนโดกันออกไปนะครับโอ้ใช้จ่ายไม่แพงนะ อีกหนึ่งทีมครับเป็นสเปอร์นะอเล็กซานเดอร์อีซักมูตินโญ่แล้วก็ทางด้านของคลาร์กเนี่ยโดนขายออกไปใช้จ่ายก็ 63 ล้านปอนด์ครับขายออกไปได้2ล้านปอนด์แบบสเปอร์นะ top deal นะครับโหนำโด่งมาเลยคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซื้อทางด้านของมัตไทเดลิสที่85ล้านปอนด์เป๊ะๆจากยูเวนตุสนะฮะส่วนแมนซิตี้เนี่ยปล่อยลาปอไปที่เรอัลมาดริดที่84ล้านปอนด์นะฮะ โทนี่โค้ชย้ายมาลิเวอร์พูล74ล้านปอนด์เตเลมองนะครับย้ายมาทางด้านของเรอัลมาดริดที่72ล้านปอนด์หูมาดริดเสริมดูเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องเป็นการถ่ายทีมแน่เลยเพราะว่าขายโทนี่โค้ชออกไปด้วยนะป็อกบานะครับย้ายไปที่ราชันชุดขาวสาขา2นะฮะ68ล้านปอนด์นะครับโกเมสไปจูเวนตุสนะครับไปแทนมาไทเดลิสนี่เองกุนโดกันไปเลสเตอร์นะครับอเล็กซานเดอร์อีซักไปสเปอร์นะครับ52ล้านปอนด์คิมเบมเป้ริคาโดเปเรรานะครับผมย้ายไปจากปารีสจริงๆนะผมจะเสริมริคาโดเปเรรามานะ โคตรชอบเลย แต่ว่าเรามีวิสก้าที่ฟอร์มดีอยู่ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันย้ายไปแบบเร็วมากที่ปารีส42ล้านปอนด์ก็เลยไม่สามารถที่จะดึงได้นะฮะฟองเกซิเย่นะครับย้ายไปที่ปารีส42ล้านปอนด์ที่เหลือก็ไล่เรียงประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกันมากมายเลยครับผมสำหรับดีลที่เหลือตรงนี้นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมปิดตลาดเรียบร้อยนะครับผมถือว่า ในฤดูกาลนี้นะครับเราใช้จ่ายยังไม่ได้ติดลบด้วยนะขายออก180ล้านใช้จ่าย160ล้านได้กำไรตั้ง20ล้านนะครับผมและได้ตัวนักเตะที่ดีกว่าที่ขายออกไปด้วยนะครับผมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทางด้านของแมนยู เอาละครับผมนัดต่อไปก็เข้าสู่ช่วงของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับคิดถึงจัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้เล่นมานานมากเลยครับเพราะว่าเราไปอยู่กับเรดฟิลด์ทาวน์มา3ปีเต็มๆนะฮะ เอาละครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการ เจอกันในกลุ่มของเราคู่แรกของเราวันนี้ก็คือทางด้านของ VRL นะครับเปิดบ้านต้อนรับแมนยูไนเต็ดอีกคู่นึงเนี่ยเป็นทางด้านของยังบอยเจอกับอตาลันตานั่นเองฮะ โรนัลโดครับนำทัพเช่นเดิมครับกัปตันทีมคนใหม่ของแมนยูวันนี้ ในฤดูกาลนี้แบบคลองปอกแขนไปเลยฮะ ยิงแบบเยอะแยะมากมายครับทางด้านของโรนัลโดนะครับนัดที่แล้วกดแฮตทริกไปนะ ยิงไม่หยุดจริงๆผู้ชายคนนี้ เอาเลยครับผมมาเรียบร้อยนะครับวันนี้เจ้าบ้านก่อนเลยครับ VRL นะครับ มาในระบบอะไรเดี๋ยวต้องดูนะครับ วันนี้มาในระบบ 4-1-4-1 ครับอารมณ์เหมือนแมนยูไนเต็ดครับเหมือนจะเป็นแบบเดียวกันเลย แน่นอนวันนี้มีแซดอูริเย่ครับเป็นแบ็คขวาที่เพิ่งย้ายมาใหม่ฮะหน้าเป้าเป็นเคราร์ดโมเรโนที่กลับมาจากการบาดเจ็บได้เรียบร้อยครับ11ตัวจริงของแมนยูครับไล่เลียงดังนี้เลยฮะผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเกอานะครับผมวันบิสซาก้า มัตไทเดลิสไบยี่แล้วก็ลูกชอครับวันนี้ comeback กลับมาดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับ ทางด้านของฟิลิปแล้วก็บูโน่เฟอร์เดสรัดฟอร์ดซานโชแล้วก็โรนัลโดนั่นเองฮะ สำรองวันนี้ก็มีวินเฟรดซาฮาเช่นเดิมครับ แล้วก็คาวานี่นะเป็นราชาแห่งบอลยุโรปครับโรนัลโดวันนี้จะยิงหรือเปล่าต้องมาดูครับแล้วเคลียร์จากผู้มาเยือนก่อนครับแมนยูไนเต็ด วิสาก้าแทงเข้ามาจังหวะเดียวแล้วโรนัลโดคาวินฟิลิปไป cover ได้ดีคาวินฟิลิปไปโดนสไลด์ตรงนี้แล้วโอ้โหเลือกจังหวะโดนเสียบได้ดีจริงๆครับโอ้โหเป็นระยะทำการของคริสเตียโนโรนัลโดไปเลยตรงนี้ คาวินฟิลิปนี่คือแบบเป็น box to box แบบซ้ายซ้ายซ้ายขวาช่วยทีมจัดๆนะ แล้วโรนัลโดจะวิ่งเข้ามายิงตรงนี้โดนปัดออกไปได้โอ้โหอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโด โอ้ยังโดนปัดไปได้ครับลูกนี้ก็ยิงแบบ ไม่เชิงเป็น knuckle ball ครับยิงย้อยๆแล้ว ลงโอ้โหชนคานครับโอ้เหลือเชื่อรอยคีนลุ้นในสนาม แรดฟอร์ดเห็นด้านในแล้วแรดฟอร์ดแทงต่อให้โรนัลโดหลุดขึ้นมาแล้วชิปข้ามเป็นประตูหรือเปล่าครับล้ำหรือไม่ไม่น่าล้ำเลยครับอย่างนี้โอ้โหโรนัลโดครับจังหวะฉาบฉวย ได้ประตูไปเลยครับ โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับนี่คือแบบนักเตะที่แบบฝากผีฝากไข้ได้ทุกวินาทีจริงๆก็คือแรดฟอร์ดเนี่ยแทงเข้ามาไม่รู้ล้ำหรือเปล่าเนี่ยตอนแรกก้ำกึ่งมากๆครับแล้วโรนัลโดแตะหนึ่งที สกิดข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปเลยดูครับแรดฟอร์ดตรงนี้เหมือนจะสาย ไม่รู้ว่าแรดฟอร์ดจ่ายช้าไปหรือเปล่าครับโรนัลโดลูกนี้ได้ยิงเฉยเลยครับ โอ้โหถ้าดูลายตรงนี้นี่คือไม่ล้ำนะครับแซดอูริเย่ไม่ใช่แซดอูริเย่ครับเป็นแบ็กซ้ายของเขาแบบเหลื่อมแบบนิดเดียวเท่านั้นดูฮะ คือแบบเหลื่อมแบบโอ้โหแบบนิดเดียวเท่านั้นจริงๆฮะ โอ้เกือบล้ำเหมือนกันแต่ว่าถือว่าโรนัลโดนี่เช็คลายดีจัดนะฮะ เอาละครับ 1-0 แบบรวดเร็วครับ7นาทีจากโรนัลโดฮะ ดานจูมาเอาดานจูมาจับไปแล้วลูกนี้เจอแซะไปวาบิสก้าส่งต่อเข้ามาจังหวะเดียวเล่นกันแคบๆได้ดีครับแมนยูชุดนี้ซานโชหลุดขึ้นมาแล้วซานโชหลุดขึ้นมาซานโชเปิดตรงนี้โรนัลโดเข้าจุดแต่มงไม่ถึงแล้วเป็นคาวินฟิลิปเข้ามา tackle แต่ก็หลุดไป โมเรโนขึ้นมา2คนแล้วหลุดขึ้นมาบายยี่กวาดโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยม ปีหน้ายกขึ้นมาตรงนี้แต่โตริโซกับลุกชอก็กระโดดไปหม่งได้ก่อนครับ ตอนนี้ฟาเดเบกแทงต่อมาให้บูโน่ได้ยอดเยี่ยมบูโน่เห็นด้านขวานู้นขอบอลเป็นซานโชตาดีเหลือเกินจาดอนซานโชเปิดมาโรนัลโดยิงโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โห ต้องชมความใจกว้างของจาดอนซานโชจริงนะครับหลุดขึ้นมาแล้วแบบจะยิงเองก็ได้แต่เห็นพี่ยืนรออยู่ก็เปิดให้ยิงแบบง่ายๆครับแต่ต้อง flashback กลับไปก่อนหน้านี้คือบูโน่เฟอร์นันเดสนะ สายตาอย่างกับเหยี่ยว ส่งมาดีจัดๆเนี้ย โตริโซ เล่นกันอยู่2คนกับแซดอุริเย่ แล้วล้มลงไปผู้ตัดสินยกธงแต่ให้เล่นต่อครับ แล้วเปิดขึ้นมาดีปีหน้า เปิดมาแต่ดอนนี่ฟานเบกก็รออยู่ แล้วแรดฟอร์ดส่งต่อให้ บูโน่เห็นโรนัลโดวิ่งเปาตอเรสเจอแซงแล้วเปาตอเรสโรนัลโดยิงด้วยซ้ายโอ้โห เปาตอเรสครับเจอบุคคลอายุ36วิ่งแซงครับเหลือเชื่อครับโอ้โห โรนัลโดนี่แบบวิ่งแซงเห็นครับคือบูโน่เนี่ยจ่ายมาได้เปรียบมากๆและความเร็วของโรนัลโดครับดูฮะ แซงด้านหลังของเปาตอเรสแล้วพอเปาตอเรสอยู่ด้านหลังนี่ก็จ้าครับโรนัลโดยิงด้วยซ้ายครับ ไม่เอี้ยวขวายิงครับโอ้ซ้ายขวานี่คมหมดอยู่แล้วโรนัลโดครับ ยิงดีด้วยฮะ เป็น 3-0 แฮตทริกในครึ่งแรกครับเหลือเชื่อนี่โรนัลโดครับอูนายเอเมรี่บอกกูโดนเข้าแล้วไง ครับครึ่งหลังเก็บโรนัลโดเลยครับแฮตทริกก็น่าจะพอใจสำหรับพี่แล้วครับเอาเอเดสันคาวนี่ลงมาเล่นอีกครึ่งหนึ่งครับโรนัลโดจะได้เก็บไปใช้ในลีกต่อฮะ เพราะว่า36แล้วนะครับยืนระยะคงลำบากหน่อย ลุกจอเอาแต่บอลยาวยับลุกชอแล้วจะโดนสวนกลับแบบกลางคันที่ปาเรโค ดานจูมาลงมาเจอกับดิโอโกดาโลแล้วดาโลกูถือว่าขืนได้ดีครับ แล้วแทงต่อมาสวยคาวินฟิลิปเปิดมาให้วินเฟรดซาฮาวิ่งแซงเฉยเลยวินเฟรดซาฮาจับบอลได้แล้วซาฮายิงโอ้โหเป็นประตู comeback ของเขากับแมนยูครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้โชว์ความเร็วแล้วแรดฟอร์ดอาจจะมีแบบ มีสะดุ้งเหมือนกันนะถ้าเกิดวินเฟรดซาฮาฟอร์มดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้การันตีตัวจริงแล้วโอ้แล้วเปิดข้ามมาวินเฟรดซาฮานี่เขาเร็วอยู่แล้วครับแล้วแตะบอลหนึ่งทีแล้วยิงเข้าเสาสองไปเลย เป็นการ โต้กลับอีกแล้วครับแมนยูแต่ยิงก็เกือบโดนปัดได้นะแต่ว่ามันใกล้พอที่จะแบบซัดเข้าไปให้เป็นประตูครับวินเฟรดซาฮาครับ มาไทยเดลิสศาสตร์ยาวขึ้นมาตรงนี้แล้วก็หมดเวลาครับผู้เป็นแมนยูไนเต็ดครับ บุกมาชนะ 5-0 ถึงถิ่นสเปนและเป็นการรับฟุตบอลของโรนัลโดอีกแล้ว ใครก็ได้ช่วยหยุดพี่เขาทีเถอะครับโอ้ยิง2แฮตทริกในเวลาไล่เลี่ยเพียง 2-3 นัด เอาละครับผมจบกันไปนะเป็นนัดที่สำคัญอีกหนึ่งนัดแล้วเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะในการไปชนะนัดแรกกับด้านบียาร์เรอัลครับ นัดต่อไปก็รับศึกหนักกับเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็มีสเปอร์ในบอลถ้วยนะฮะแล้วก็แอสตันวิลล่ากลับมาเจอกับแอตแลนตาในบ้านนะครับก็ แล้วผมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับแต่แน่นอนว่ามันอาจจะมีช่วงหนึ่งของฤดูกาลเนี่ย อาจจะฟอร์มตกเนื่องจากนักเตะล้าหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเราใช้พลังงานเยอะมากในแผนนี้นักเตะทุกคนเนี่ยวิ่งสู้ฟัดอาจจะมีนักเตะเจ็บหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจต้องรอดูครับว่าจะมีปัญหาอะไรให้เราต้องแก้อีกในยุคของรอยคีนเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะสำหรับ FIFA 22 Career Mode กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรอยคีนนั่นเองครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย